ต้นคัดเค้าค่ะเพื่อนๆเป็นต้นที่อยู่ในป่านะคะซึ่งเป็นคัดเค้าต้นใหญ่ค่ะ ทรงพุ่มหนาแน่นมากแล้วดอกกำลังดกส่งกลิ่นหอมสุดยอดหอมตลบอบอวนหอมตลบป่าแล้วก็มีแมลงภู่บินอยู่เยอะแยะมากมายเลยนะคะเพื่อนๆให้เพื่อนๆดูดอกของคัดเค้าชัดๆเนี่ยค่ะดอกดกนะคะเพื่อนๆดกแล้วหอมแรงค่ะเพื่อนขนาดกลางวันนะเนี่ยถ้ากลางคืนจะขนาดไหนนะคะอ้อก็ไม่กล้าเข้าใกล้เท่าไหร่อ้อกลัวแมลงภู่มีผีเสื้อบินด้วยนะคะใครสนใจอยากจะได้ต้นคัดเค้าไปปลูกเดี๋ยวอ้อจะทดลองเอากิ่งไปเสียบ ชำดู ถ้าชำติดจะขายเป็นกิ่งชำคัดเค้าด้วยนะเพื่อนๆให้อ้อทดลองก่อนใครสนใจอยากจะได้เมล็ดคัดเค้านะ หรือกิ่งชำอยากจะนำไปทดลองชำศูนย์ แปด เจ็ด หก ศูนย์ หก เก้า เก้า ห้า ห้า ไอ ดี ไลน์ A U N G S A R A ศูนย์ เก้า หนีแมงผู้ก่อนอังสราศูนย์เก้าขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะคะสวัสดีค่ะ